สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้เรามาหากินผัดหมี่ผัดหมี่เขาเรียกผัดหมี่โคราชหรือผัดหมี่อะไร
ไม่ใช่ครับเป็นผัดหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวครับ เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ ฮะมันต่างกันยังไง
เป็น มันจะเหนียวนึบกว่าเส้นผัดหมี่โคราชครับ
อ่ะ อืม อืมอืม ผัดหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ก็ เส้นเล็กทำมาเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ใช่เส้นหมี่แห่งที่เราทำไม่ใช่เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อืมอืมก็โอเคครับ อืม ทำอะไร
สี่สิบบาทครับจาน
คือบาท
ครับ
ตอนนี้อยู่กับหนุ่มอะไรชื่อ
ชื่อบิ๊กครับ
ชื่อบิ๊ก
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของอำเภอโนนสูง
อยู่บ้านบัวหนึ่งครับ
บ้านบัวหนึ่ง
ครับถนนตะโกงอ
ตกนะ
ถนนตะโกงอ
ทางนี้ทางนี้ไปไหน
ไปหนองกดครับ
ทางต้องเกิดมองเห็นอยู่เนาะแต่หนึ่งทอสอง
ใช่ครับไปหนองกด
เนาะตรงนี้ก็ไปวัดบัวครับเอ่อมาขายอะไรเด่น
ใช่ครับ อาหารตามสั่งครับพวกข้าวกะเพราผัดพริกแกงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีพวก กับข้าวก็ได้พวกยำพวก คั่วไก่อะไรพวกนี้ครับต้มไก่
อืม
ผัดหมี่ผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้าพวกนี้ครับ
โอ้
แต่อนาคตข้างหน้าเราจะทำเป็นพวกสุกี้อีก
เนี่ยทำทำเองเนี่ยหรือ
ครับ ทำเองครับแฟนทำครับ
แฟนทำ
ใช่ครับ
ตากล้องครับเนาะ
ครับ
ทำเออใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ อืม
อร่อยบอกต่อนะครับอาจารย์
อืม
ถ้าไม่อร่อยบอกเขาว่าอร่อยนะครับ
อืม อร่อยจริงครับเออเป็นเส้นไม่ใช่เส้นบะหมี่เส้นหมี่มันจะขาดพุดแต่เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มันจะนึบนึบ
ใช่ครับ
เออ คิดยังไงทำไงหรือลองสูตรก็แฟน
แฟนเขาพัดขายมาตั้งแต่ท้องลูกคนแรกครับ
โอ้เนี่ย
ใช่ครับเคยพัดขายมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่คางสีหนีนึงครับแต่เป็นร้านเล็กๆเพราะผมไม่ค่อยมีเงินลงทุน
อืม อืม อืม
ครับ
ก็ มาซื้อมาหาได้
ครับ
อร่อยทุกอย่างนะ
ทุกอย่างครับ
นี่เพิ่งมากินครั้งแรกครับเปิดเปิดเปิดอะไรเปิดจักเดือนอ่ะสี่สิบบาทเนี่ย
ได้เยอะด้วย เพิ่งเพิ่งกลับมาเปิดได้แค่
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งเลยครับ
อืมเพิ่งไปทำตรงนู้นตรงนี้มาเคยเปิดร้านอาหารอยู่หนองกด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เปลี่ยนที่นู่นที่แล้วก็มาตรงนี้อีกที่นึง
ใช่ครับ
ทำไปเรื่อยเนาะตรงไหนที่เลี้ยงตัวเองได้เอาเลยตอนนี้เอาเอ่อเปิดจักโมงจักยามเปิดจักยังไงลูก
ครับ ครับ เปิดสิบโมงเช้าปิดตีสองครับอาจารย์
สิบโมงเช้า
ครับปิดตีสอง
ไปซื้อกับเออเตรียมเครื่องตอนไหนตอนเช้าไปซื้อกับข้าวกับน้ำเตรียม
ใช่ครับ ตอนเช้าครับ
ตอนเช้า ประเภทหมูไก่เนื้อ
ครับตลาดสดเช้า
แล้วก็มาเตรียม
ใช่ครับ
มีพักอืมโอเค ลูกค้าฐานเก่าเดิม
มีครับมีครับ
มีไหม
ใช่ครับมีครับ
เนี่ย อืม
ส่วนมากผมพอกลับมาอยู่เส้นนี้มันไม่ใช่เส้นหลักมันก็จะมีแต่ขาประจำ
อืม
ขาจรจะยังไม่ค่อยได้กัน
อืม อืม เขามีนุ่มครับนิ่มอืมผมคิดอร่อยครับเพลินครับ <laughs> ถือว่า ผ่านครับผ่าน